อยากได้
แม่อยากได้
งบแม่1,000ได้ไหม
งบแม่ 1,000แต่แม่จ่ายเองพ่อดูขา
<laughs>
ดูเอวเลยโอ้
ไม่ดูลูกตัวเองเลยเหรอ
จริงอันนั้นก็ใส่แขนนะ
โหเล็ก คนอื่นก็ใส่ขาบอกลูกตัวเองใส่แขนโถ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 หนักกว่าเลย
ฟิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่มิกิ from Japan นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยพ่อกับแม่ให้งบเรา
ค่ะ
1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในงบ 1,000 บาทเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง ก็คือจะบอกก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้ากางเกงอะไรประมาณนี้นะคะ ดูจากข้างหลังเรา
อืม
เราคือราคาย่อมเยามากนะคะน้องเฟิร์นเห็นตามป้ายอย่างเงี้ย50 100อะไรอย่างงี้
อันนี้มือหนึ่งนะ
ใช่ทุกคนแล้วแบบ 50 บาท
อืม
100 บาทอะไรเงี้ยคือแบบหายากมากนะคะทุกคนแล้วคือเป็นแบบว่าของที่มาจากญี่ปุ่นอีก
ใช่ค่ะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า 1,000 ได้อะไรบ้าง
ได้ครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะบอกเลยว่าที่นี่เพิ่งเปิดด้วยนะครับทุกคน
นี่มาดูป้ายราคาเขาก่อนนี่
ใช่ นี่ มาทุกคน
อืม
มาดูฝั่งนี้ สีเขียว 50 สีแดง 100 สีฟ้า 200 สีชมพู 300 นะคะ สีน้ำเงิน 400 สีเหลือง 500 สีส้ม 800 นะคะ แล้วก็สีดำ 1,000 บาท
ครับผมแต่ว่าเริ่มต้นที่ 50 บาทเนี่ยครับน้องฟิว
อ่ะเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน
ใช่แล้วก็คือน้องเฟยต้องตามหาสีเขียวมันอาจจะได้เยอะ
อ่ะ
อ่ะฮะไปเดี๋ยวตามดูกัน
เดี๋ยวแม่ถ่ายไว้ก่อนแล้วจะได้รู้ราคา
ไป นี่เขามีถุงด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหยิบถุงก่อน
เต็มไหมคะงานนี้
เฮ้ยมีแววนี่ถุงก็คือมิกกี้
<laughs> นี่เลยนะครับ
มิกกี้ น่ารักเนาะ
คืออันนี้เดินทางมาสะดวกสบายมากเลยนะน้องฟิลก็คือเนี่ยติดถนนเลยแล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ใช่ นั่ง BTS มาได้นะทุกคน
ใช่
อ่า
ติด BTS ด้วย
ได้ค่ะไปพร้อมเดี๋ยวเดินเข้าทางนี้ก่อนเลยดีกว่า
แม่อยากได้
แม่อยากได้
งบแม่1,000ได้ไหม
งบแม่ 1,000 แต่แม่จ่ายเอง อุ้ยทุกคนต้องไปเห็นฝั่งนู้นก็สวย
<laughs> อ่ะมาเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนละกันก็เขาจะมีป้ายติดแบบชัดเจนเลยนะก็คือราคาเนี่ย100 บาทนะครับ แล้วฝั่งโน้นก็จะมีรองเท้าด้วยค่ะน้องฟิล
ใช่จริงน้องฟิวก็แอบเล็งรองเท้าไว้ดูแบบมันดูมีอะไร
เออสวยนะ
คนนี้สีอะไรเนี่ย คนนี้สีชมพูเดี๋ยวน้องฟิวขอลองมาสักข้างหนึ่งใส่ได้ไหม
ชมพูนี่คือ300 บาทนะครับ
ใช่
ใช่
โอ้โห
ได้ไหมคะ
แน่นเปี้ยเลย
แต่สวยนะวะนะ
ใช่
นี่
เสียดาย
คู่นี้ก็300นะแม่
ใช่แต่อันดูท่าทางจะเล็กไปสำหรับฟิล
ใช่ ครับวันนี้เบาครับผ้าพันคอลูก
อืม
อันนี้ไงอ่ะ เอ้ยใช่อาจจะไม่ใช่
ไม่ ใส่ สวมหัวเลยแล้วมันพันคอไง
อ๋อเป็นอย่างนี้ได้
เมืองหนาวเมืองหนาวใช่ครับ
อ่าฮะ
อันนี้สีแดงค่ะ100
สีแดงคือ100ถามว่ารู้ได้ไงก็คือเขาจะมีป้ายบอกอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้ไงจะเป็นสีแดงเห็นไหมครับเนี่ย 100 บาท
นุ่มนะฟิลนี่แบบมีแบบใหม่แบบนี้นะ
เฮ้ย
เออ
100พ่อ
นี่มีแบบนี้ก็มีนะเนี่ยใส่ถุงไว้เรียบร้อยก็มี
น่าจะเป็นแบบนี้เนาะ ใช่แต่น้องฟิวชอบอันนี้มากเนี่ยมันนุ่มมากเลยอะทุกคน
อืม อืม
ถ้าสมมติงบเราเหลืออันนี้จะเป็นสิ่งที่น้องฟิวกลับมาเอา
อ่ะได้ครับ
วางไว้เนี่ยนะ
มันเหลือผืนเดียวนะ
ใช่แต่มันนุ่มมากทุกคนมาดู
ฝั่งไหนฮะ
ตัวนี้
ก็จะมีเสื้อกางเกงนะครับนี่ อันนี้คือ100 บาทครับน้องฟิวสีแดงนะครับถ้าเกิดอยู่ที่ลาวเขาจะติดป้ายบอกไว้อย่าง
ใช่
อืม
เรียบร้อยเลย
ใช่
เฮ้ยแต่สวยนะแม่
ใช่
เนี่ยดูดิ
อันนี้อะไร นี่ก็สีแดง
เออสวยเออ
เดี๋ยวเดินส่องอ่ะ
เฮ้ยที่นี่ดีราคาถูกจริงแม่แล้วก็ของเขาใหม่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วใหญ่ด้วยนะอืมมือหนึ่งมือหนึ่ง
ไปคือน้องฟิวเล็งอันนี้ไว้
เฮ้ยน่ามาช็อปมากเลยนะ อะไรคะ
คอเต่า
โอ้100 บาท
เฮ้ยราคาดี
แล้วมันเป็นสองชั้นเหรอ
อืม
สวยเลยนะ
นี่ถ้าเป็นแบบสีน้ำตาลเนี่ยลูกสวย
นี่เป็นแบบคอเต่า
สวยนะน้องฟิว
คือชอบใช่
นี่ ลายจุดเธอ
อุ้ย
โคคาดอท
โพคาดอท
ไหนแม่
นี่
100เหมือนกัน
ใช่ สีครีม
อืม
อุ้ยแม่หมวกสีเขียว50
ฮะ
บาท
อืม
ลองใส่ดู
เนี่ยเริ่มต้น 50 บาท
นั่นไง
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่แต่น้องฟิวชอบอะไรอย่างงี้นะ
อืม
50 บาทค่ะน้องฟิว
เดี๋ยวต้องดูก่อนเฮ้ยแต่ว่าเปิดมาตั้งนานแล้วทุกคนเลยยังไม่ได้เลยเลย
ไป
เราเพิ่งดูแค่ไม่กี่ราวเอง
จริงอุ้ย พ่อ ว่าไง
ได้นะ
หัวโตอะ
มันมีกระจกให้ออกนะ
อะไร พ่อเหมือนอบัง ทุกคนดูดิ
<laughs> ใช่เหรอ
เหมือนบังเลย
เขาอุตส่าห์จะให้บอกว่าเหมือนญี่ปุ่นหน่อย
<laughs> อ่ะ
เหมือนอบัง
ไปบอกเราอะบังเฉยเลยอะไรของฟิลก่อนโอ้อ่ะไปนี่ข้างในนี่มีอีกเยอะแยะมากเลยนะเนี่ยตัวสีขาวก็สวยนะน้องฟิล
ไปดูดีกว่า
โอ้แม่ตัวละ 100
มันดูแบบ ทุกคนเข้าใจปะ
คือแนะนำนะให้มาเหอะของเขาถูกจริง
คือตัวละร้อยแล้วมันคือมือหนึ่งไม่ใช่มือสอง
ใช่ครับ
นี่ไงคอเต่าเธอ
ไม่ได้แล้วทุกคนว่าคอเต่า
ในฮะคอเต่า
ใช่มันเป็นคอเต่าแบบนี้ที่มันไม่ใช่แบบ
โอ้
อย่างนั้นอะ
สวยนะ
ใช่
สวยสวยลูก
แล้วคืออันเนี้ยตัวนี้หนูก็ชอบแต่ว่าเรามันมีอีกหลายฝั่งชั้นบนก็มี ก็เลย
<laughs>
คอเต่าละกันเนาะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้100นะคะทุกคน
ใช่100
น่าจะมีไซส์เดียวนะน้องฟิวว่านี่ต้องแขนจะเป็นนี้
อันนี้เหมือนเป็นเสื้อคลุมนะเนี่ยลูก
ใช่
มาขอดูงบค่ะ
ตัวนี้นะ มาทุกคน
เอาเลยใช่ไหมตัวนี้
เอาเลยอยากได้คอเต่า
อ่ะนี่นะครับสีแดงครับ100 บาทนะครับงบ 1,000นะครับ
นี่ มีแขนแบบนี้ด้วยนะ
ใช่1,000ลบ100เหลือ900
โอเค
อ่ะโอเค
ไป
ไปดูโซนต่อไป
นี่น้องฟิวตรงนี้ก็สวยลูก เนี่ย เอาละเอาละ
ใส่กัน
ยิ่งเดินยิ่งเจอคอเต่า
อาจจะยัง
เอาตื่นเต้นตื่นเต้น
น้องฟิวชอบตัวนี้อ่ะ
ราคา
ตัวนี้100เหมือนกันนะคะเนี่ยมันจะเป็น
ใช่เหรอ
อย่างเงี้ย สีแดงค่ะ อ๋อมันเป็นเหมือนเสื้อคลุมใช่ตัวนี้สีแดง
สีแดงสีแดง อันนี้
โหตัวนี้ก็100อ่ะแม่
ใช่ แม่ชอบ
แม่ก็ชอบ
แม่ชอบ
ไม่ใช่ให้ดูเฉย
อ่ะ
ให้แม่ตัวหนึ่งฟิว
อ๋อมันเป็นเสื้อคลุมดูตรงนี้
อือฮึ
คือหน้าหนาวนี่คนมาซื้อนะ
จริง แม่บอกแล้วหน้าหนาวแปลว่ามีซ้ำ
โอ้ยมันต้องมาสั่ง
เอ้ยน้องฟิวชอบตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบลายใบ clover
นี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนดู
อืม
ตัวนี้สีอะไรอ่ะน้องฟิวอยากรู้
อะไรคะ มันออก
สีฟ้าค่ะ
อ๋อไม่ใช่หนูดูไปอ๋อนี่สีแดง
สีแดง
100เหมือนกัน
โอ้โห
ใหญ่ไปไหมทุกคน อุ้ยน้องฟิวคิดเยอะอะตอนนี้ได้2ตัวแล้ว
อือหือ
ตอนนี้จะเป็นตัวที่2ดีไหม ฟิวคนว่าไง
นี่อันนี้ก็เป็นสายรัดเอวใช่ไหมแม่
100
อุ้ยน่ารักอุ้ยทุกคน
<laughs>
เอาตัวนี้ 100นี่เวลาเขามัดโบมันจะเป็นอย่างนี้ไง
จริงเนี่ยฟิล
มันโบแล้วมันจะแบบรัดข้างหลังทุกคนอย่างนี้
อ๋อเออน่ารักดี
มัดข้างหน้าก็ได้หรือข้างหลังก็ได้
ก็เลย
ตัวละ
100 ไปทุกคนบอกโถ
100
เอาเลยเหรอฮะ
เอาค่ะ
อันนี้ใส่ถ่ายรูปคาเฟ่ไง
น่ารัก ลบ
อืม
100 800
เอาละ
โอ้ยเริ่มโบโบแล้ว เริ่มโบร
อันนี้ก็สวยนะ
อ่า
สเวตเตอร์ใช่ไหมครับฟิล
ทำไมมีหนูคนป้ายยาเนี่ยวันเนี้ย
ฟิวโน่นมีกระโปรงโน่น
นี่แม่ เราควรเอาไปใส่สักตัวไหม
เดี๋ยวเราค่อยดูทีหลังดูของฟิวก่อน
นอกรอบดูนอกรอบ
หรอ
เดี๋ยวหนูค่อยไปปนๆด้วย
<laughs> อะไรก่อน
อุ้ย
เออนี่ก็สวยลูก
มันเหมือนแบบแขนอย่างเงี้ย
เอาละงานนี้มีล้มละลายนะ1,000ฟิลบอกงบไม่พอสงสัยต้องมีงบตัวเองด้วย
อ๋อเขาจะแต่งแบบให้ดูด้วยนะแบบสาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยไงนี่
อืมแบบนี้เหรอ
Mix and match เฮ้ยแม่อะไรเนี่ยเป็นเจ้าหญิงเหรอ
อืม
เป็นเดรสยาว
100 บาทแม่
เฮ้ยถูกอ่ะ
ตัวนี้คืออะไรดูหน่อย
อันนี้ก็100
โอ้โห นี่ราคาจริงนะทุกคน100 บาทนะฮะ
อืม
แต่สายยาวมากมันปรับได้ไหม
ดึงแล้วมามัดนี่ไง
อ๋อ อ๋อ ทุกคนทำเป็นเล่นไปให้หนูใส่เราจะได้ไหม
สวยไหม ได้
ใส่ไปทะเล
เออ
น่ารักไหมใส่ไปคาเฟ่อะไรเงี้ยช่วงนี้เป็นสาวหวาน
ได้ เออสวยลูกเนี่ยดึง
เฮ้ย ทุกคนเรายังไม่ทันขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
ไม่ มันตัวละ100ไง
ใช่เราได้เยอะมาก
อืม
ไอ้ไงเขามีตัวอย่างใส่ให้ดูอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยน้องฟิวขอดูก่อน
อ่าฮะ ได้ค่ะ
วางไว้ก่อนเดี๋ยวงบเหลือค่อยมาเอา
คือถ้าแบบยังไม่มีตัวไหนถูกใจใช่เดี๋ยวเขามาตัวมันสวยมาก
อ่ะไปเดี๋ยวมาดูกัน
แขนยาว
อันนี้ก็สวยนะลูก
ใช่
อุ้ย
อะไรอีกคะ
เอาเป็นเดรสยาวทุกคน
เออ
น่ารักไง
อืม
เบล
ราคาเขาไม่ได้แรงนะแม่ที่เนี่ยราคาดีเลยนะ
ใช่ อืม
แล้วของใหม่ครับทุกคน
ใช่
แล้วช็อปเขาคือสวยมากแล้วราคานี่คือแบบโหว้าวเลยอ่ะ
ได้โอ้ยฟิวสีนี้สวยลูก
มันหนูไปนะเนี่ยติดกอล์ฟ
โอวัลตินเหรอฮะ <laughs>
โอวัลตินไมโล
สวยนะลูก
ใช่หนูว่าทรงมันสวยแต่ว่าสีอาจจะยังเลยอาจจะยังไม่เข้าเท่าไหร่
อุ้ยฝั่งนี้ทุกคนรองเท้าก็มีนะครับ
น้องไปเห็นตัวนี้แล้วน่ารักมาก
ไหนคะ
สีฟ้า นี่
ทุกคนคือมันเป็นเสื้อเด็กหรือว่ามันเป็นเสื้อธรรมดา
อันนี้ตัวละ50 บาท
สีเขียวนี่คือตัวละ50
เนี่ยทุกคน
นี่ไง50 บาททุกคน
เฮ้ย
ป้ายเขียวนะครับ
เฮ้ยน่ารักจัง เงี้ยว น่ารักไหมเนี่ย
ไม่ค่อยดูเลยนะเนี่ยลูก
แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะครับน้องฟิวอยู่ด้านหลังคือเต็มเลยเด็กเล็กก็มีนะ
จริงถ้าน้องฟิวเป็นเด็กน้องฟิวจะช้อปปิ้งนะ
เนี่ยดูดิ
น่ารัก
เห็นไหม
นี่น่ารักอะสิงโต
อันนี้ตัวอะไรแม่ น่ารักดีนี่
น่ารักเลย
ใช่ไหมครับน้องฟิว
ใช่
นี่ดูชุดอย่างนี้ นี่อย่างนี้ก็มีนะแม่
ตุ๊กตา
เด็กผู้ชายแบบเป็นกางเกงอย่างเงี้ยตัวละ100นะครับ สวยดี
เป็นชุดหมีแล้วเนี่ย
ใช่
น่ารักดี
เลยเออเนี่ย
ต่อไปขึ้นชั้น2กันนะครับ
ใช่ค่ะชั้น2ก็มีนะทุกคน
อ่าฮะ
เฮ้ยนี่เหมือนใน The Face เลยทุกคน
ใช่เหรอ
ประมาณซีซั่น2ที่ใครสักคนใส่เนี่ยทรงนี้เลย เขาจะแบบจับตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะชื่อ close
ใช่นะ แม่เอาด้วย
เฮ้ยแม่มันกระโปรงมันแม่อย่าเซ็กซี่อันนี้ตัวละ100
อ่าฮะ
น่ารักนะ
จะบอกว่าที่นี่นะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ แวะมาเที่ยวกันได้ใช่
ตัวนี้เนี่ยหนูใส่ได้แน่นอน
200ค่ะ
หนูใส่ได้ไหมหนูว่าหนูใส่ได้
วัดคอค่ะน้องฟิล
น่าจะได้อยู่นะ
ตัวนี้คือสีฟ้าราคา200นะครับ
สวยนะ
กระบอกเล็ก สวยดีค่ะ
สวยลูก
ได้นะ
เนี่ยชอบทรงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แบบเนี้ยมันคือทรงเดียวกันไหม
เฮ้ยนี่ฟิล
พ่อดูขา ดูเอวเลย
ไม่ดูลูกตัวเองเลยเหรอ
อันนั้นก็ใส่แขนนะ
โอ้โหเลย ก็ใส่ขาบอกลูกตัวเองใส่แขนโถโถโถ
ฟิว
หนักกว่าเลย
เนี่ยแม่
ไปนอน ไปนอนเลยโอเคทุกคน
แม่แรงว่ะ
ไม่ต้องวัดคอไหม
ถ้าแม่ได้ลูกก็ได้
อ๋อแม่เกือบได้หนูก็ได้แล้วแหละ
เออ เอาไหมคะ
เอาค่ะทุกคนมาลบเลขกันสีฟ้านะคะ200เหลือ600ค่ะ
หนทางยาวไกลอุ้ยฝั่งนี้ก็สวยนะฟิล เนี่ย โอ้โหมีเสื้อสวยๆอ่ะ
จริง อันนี้คืออะไร เนี่ย แฟชั่น
เนี่ย
โอ้โห
กางเก งหรือว่ากระอก
ไหนปล่อยดูหน่อยเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิสวยดี
กางเกง
เอียมไม่มันใส่เป็นเสื้อ หรือเปล่า
แม่หรือว่าเป็นกางเกงเนาะเพราะตอนนี้เป้าอยู่นี่อะ
ไม่ใช่ เป็นกางเกง ถูกค่ะ
อ๋อ
สวยดี
เอี้ยมเอี้ยมเหรอ
ตัวนี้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 
ไหนฮะ
ดูแขนอุ้ยอันนี้นิ่มมากอันนี้น่าจะเป็นแบบปัดไหล เสื้อปัดไหลมีหลายสี แม่หยิบใหม่แล้วเสือดาวสงสัยชอบจริง
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
อย่างมุ่งโทโทโท
<laughs> เขาพยายามหาแนวนี้แหละฟิล
พยายามหาเสือดาว
ใช่ครับ
น่ะชอบอยากใส
เฮ้ยอันนี้ตัวละ100เองนะฟิล
่
เออ
ต้องให้แม่ใส่แม่ใส่แม่ในลอง
เออมันซัก
นี่เซ็กซี่โชว์พุงพริ้ว
<laughs>
นี่เราซื้อเห็นตอนนี้อ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบ ใส่ตอนนอนก็ได้นะทุกคนน้องฟิวแอบชอบตัวนี้ แบบอ่ะใส่ใช่ไหมก็จะเป็นนี้
อือหือนี่ก็น่ารักดีนะ
ตอนนี้สีฟ้านะคะทุกคน200 บาท
ใช่ครับเฮ้ยแต่น่ารักดีนะฟิล
ตอนนี้เหลือ600
เออ
เฮ้ยแอบอยากได้เนี่ยใส่แล้วก็นั่งอยู่นี่อย่างนั้น แต่มันเป็นกระโปรงอ่ะ แต่มันผ้านิ่มมากเลยนะทุกคนแล้วก็ยืดมาก
สวยนะ
อุ้ยเดือน ใส่ขับรถ
กันลม200
เออเนี่ย
เขาเรียกกันไม่หยุดเลยทุกคนสงสัยแม่อยากได้จริง
เออเปย์แม่ดิตัว
แม่เดี๋ยวให้งบ50
<laughs>
เอาสีเขียวไป
โอ้โหแม่เขาให้งบแม่50 บาทอะไรก่อน เออนี่มัดย้อมนี่น่ารักนะแม่
วิวมัดย้อม
เออ
ยอมต่อ
เป็นไงฮะ
น่าคิดนะเนี่ย อุ้ยจะอุ้ย ทุกคน ถ้าหนูแพ้เสียงในหัวตอนนี้จะมาอยู่ในถุง
<laughs>
ถ้าเกิดแพ้เสียงในหัว
ใส่ไปไหนอะลูกเมืองไทยเมืองร้อนนะ
อยู่บ้านไม่ใส่ไปโรงเรียน
อ๋อ
หนาวมากดู
ใจเย็นค่ะ
แล้วมันนิ่มมากเลยอ่ะถ้าหนูแพ้เสียงในหัวเดี๋ยวตอนจ่ายตังค์ก็เดี๋ยวดูกัน
<laughs>
นุ่มพ่อลองจับดู
อือฮึ อุ้ยแม่ข้างหลังนนสีแดงคริสต์มาส นี่ไงฟิลคริสต์มาส
ก็แดงไป
โอ้โห Jingle bell jingle bell
อืม
เพลงขึ้นเลยเอาตอนนี้แล้วกัน ข้าวเตา สีออกฟ้าฟ้า
อันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
เอาไปดูก่อนค่ะ ตัวนี้ไม่มีป้ายให้น้องฟิวอ่ะ
นี่กันนี่ นี่สีชมพู
ตัวนี้สีชมพูชมพูเท่าไหร่นะคะ
300ค่ะ
300ก็แบบผ้าเขาดีด้วยแหละทุกคน
อันนี้สีฟ้า200
อุ้ยให้เลือกแม่จะซื้อให้เหรออ๋อไม่ได้
ให้ดู
เธอ
นี่ว่าแม่จริตกับสีเทามากเดี๋ยวใส่ไม่ได้
แม่จริตใช้คำว่าแม่จริตกับสีเทาเปล่าค่ะแม่จริตกับเสือดาว
<laughs>
นี่
แซะแซว
สามสี่
แหมมาบอกว่าจริตกับสีเทา
โอ้เขาวางเลยเขาเซ็งฟิลเซลเขาอ่ะ
มาบอกจริตกับสีเทาจริตกับเสือค่ะตัวนี้ถือว่าดูดี ใส่คมแล้วคือผ้านิ่ม เฮ้ย เฮ้ยดูมีเชิง เฮ้ยดูเป็นคนอ่านหนังสือมากนี่
ไหนฮะ
สวยนะ
เป็นไง
เออ
นุ่มมาก
ใช่
เฮ้ย
อันตัวนี้แหละ ถ้าหนูไม่ใส่แม่ใส่
อุ้ย โธ่เคลมเลยอ่ะอุ้ยแต่น้องฟิวชอบนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่อ่ะมันไม่มีป้ายทุกคน
ดูดีๆค่ะ
มันนิ่มอ่ะ
มันป้ายฟ้าหมดเลยค่ะลูกทั้งราวเลย
โอเค เปิดถุงค่ะคุณแสงเดือน
เอาใช่ไหม
เอาค่ะมันนิ่ม
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปถามเขาอีกทีถ้าไม่ใช่อ่ะ
ใช่
มาแต่ในราวนี้ก็คือ200
ถูกต้อง
งบเหลือเท่าไหร่
ลบ200 400 บาท
โอ้โห
เฮ้ย 400 บาทจริงๆใจน้องฟิวอยากลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งไปดูตัวนั้นนะ
เอาไป
เดี๋ยวดูให้หมดก่อนแถวนี้
เดี๋ยวดูให้หมดก่อนเผื่อเราจะได้ตัวไหน คือมันเป็นกระโปรงแบบลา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 
อยากน่าจะมีแบบสองกล้องนะสองหน้าพ่ออีกที
เออ
<laughs> ทำหน้าทำตา
เป็น feel เหมือน reaction
ลำบากแบบ <laughs> ทำไมพ่อทำไง
อุ้ยทุกคน นี่หนูโค้ไปดูนะ อย่างงี้เขาจะเป็นอย่างงี้จะเป็น feel แบบ
ยังไงอย่างเงี้ย
เขาจะเป็น feel แบบเอะแล้วก็ แล้วแต่เลยจ้า
นะ <laughs> มาเอาแม่ฟิลจัดให้แม่หน่อยชุดนี้
แม่อยากถ้าแม่ใส่จริงหนูซื้อให้เลย ถ้าแม่ใส่จริง
<laughs> ยอมเสียงงบให้แม่เลยนะ
จริง โอ้โหยาวด้วย
นี่
นี่ใส่ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ยืนกลางท่ามกลางหิมะแล้วก็เอามือคุมแล้ว โอ้ every time I see เฮ้ยแต่ถือว่าอุ่นนะทุกคนอุ่นแบบอุ่นเลย
สวยนะ
อืม
นี่ตัวละ200แม่ค่าผ้ายังไม่ได้เลย
เออ
เนาะค่าเย็บด้วยอะไรด้วยนะ
เป็นไง
สวยดี
หนานะดีนะเนี่ย
ใช่อุ่นเลยอ่ะ
อืมโคตรเท่เลยอะ
ถือว่าสวย
อันนี้มาดูแบบว่าที่เคยจ้องไว้ก่อนใช่ไหม
อาณาจักรเสื้อผ้าและสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นมือหนึ่งหยิบถุงช้อปปิ้งตรงทางเข้าแล้วเดินเลือกสินค้าได้เลยค่ะ
แต่จริงๆอ่ะน้องฟิวอยากได้รองเท้าทุกคนมาหารองเท้าไซส์น้องฟิวกันดีกว่า ไปดูกัน
ขอความร่วมมือจากลูกค้าไม่นำ
ไหน
นี่ไง
อาหารและเครื่องดื่มเข้ามาบริเวณโซนขายสินค้านะคะ
น้องฟิวอยากได้แบบอะไรแบบเนี้ยที่แบบไม่ค่อยมีอ่ะ
สินค้าชั้นที่ 1 เป็นสินค้าเกษตรเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อโค้ชเบลเซอร์สูทไหมพรม
แต่อาจจะไม่มีไซส์น้องฟิวเอ้ยอันนี้รองเท้าผู้ชาย เดี๋ยวตกใจ นี่ส้นสูงอะมา เดี๋ยวไป
นี่ไง
เสื้อกันหนาว
ดูข้างหน้า
กระเป๋ารองเท้าชุดเด็ก
นิ่มดีนะ
ใช่
สำหรับคุณหนูๆเครื่องประดับ
อุ้ยพ่อ
อะไรฮะ
accessory และสินค้าทั่วไป
น่ารักวะ
และชั้นที่ 2 เป็นโซนเสื้อผ้าสำหรับสุภาพสตรีสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาเดรสกระโปรง
เฮ้ยอยากได้อะแต่ว่าน่าจะไม่มีไซส์น้องฟิวแบบเท้าเล็กมาก ไปค่ะ
ชุดทำงานแฟชั่นอัปเดตสไตล์ญี่ปุ่น
สาวๆที่กำลังตามหารองเท้ามีกระเป๋าด้วย
เชิญชั้น 2 ได้เลยค่ะ
เรากลับไปหาแหล่งเดิมเลยดีกว่าทุกคนที่มันเป็นตัวเดทฝั่งนู้นอะอยู่ฝั่งนี้
ตรงไหนลูก ตรงไหนครับ
นี่
ไป
ให้ลูกค้าท่านอื่นได้มีโอกาสเลือกชมสินค้าต่อค่ะ
100 บาท
ตอนนี้งบเหลือ400ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เราก็กลับมาเอาตัวนี้เรา
ตาดา มิกิ from japan
อันนี้คือ 100 บาท
ให้บริการตั้งแต่เวลา
ใช่ค่ะ
10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน
100 บาท เดี๋ยวพาไปดูว่าใส่แล้วเป็นไง
ลูกค้าสามารถช็อปออนไลน์สินค้าอัปเดตใหม่ๆ
ใส่แล้วเป็นแบบแบบฝั่งนู้นเลยแล้วคือสวยมาก
มาเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ที่
เห็น
อ๋อนี่คือใส่แล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ แล้วคือลายมันเป็น feel แบบเหมือนหินอ่อนอะ
ก่อนออกจากร้าน
อย่างนี้
ตรวจเช็คสินค้าให้เรียบร้อยทางร้าน
เอาเลยทุกคน
จ้า100 บาท
ใช่อ่ะน้องไปลองท่าลงไป เนี่ย เป็นไง
ได้นะ
พริ้วเลย แล้วคือผ้าลื่นนะคะทุกคน แล้วแบบ ลื่นๆนิ่มๆอ่ะ
100 บาทนะฮะ
ใช่ ก็แปลว่า ตอนนี้งบเราจะเหลือทั้งหมด300 บาท
ขอดูค่ะดูงบหน่อย
ไป งบ100และ300 บาท
โอ้โหมานี่ได้เยอะนะ
จริง พ่อชอบไหมคะพ่อชอบสีมันเหมือนลูกอมเลยเนาะ
เออ
ไม่น้องฟิวชอบแบบนี้ เดี๋ยวลองสิ ว้าย ไหนขอลองดูหน่อยค่ะ
เหมือนมันจะเล็ก
เฮ้ย น้องฟิวว่าได้อยู่
ๆได้ไหม
ได้ไหม ทุกคนว่าได้ไหมคะ
นี่มีกระจกข้างบน
นอนไงข้างบนเนอะ
วันดีโอ้โหกลมเลยนะ แอบกลมไปหน่อยนึง นี่อันนี้สีดำ มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะน้องฟิวโพสให้ดู เป็นไง นี่มาได้อ่ะโอเคค่ะ ต่อมานะคะใบนี้เคยเห็นไหมที่คนจีนเขาแบบว่า เปิดกล่องมาแล้วก็ปัดไปปัดไปเคยดูไหม นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนต่อมาใบนี้ โอ้
มาอีกละแม่เขา
อีกแล้วอะไรเนี่ย
เอาก็เอาส่งให้ดู
แต่อันนี้สวยนะ
นี่
จัดให้เขาหน่อยฟิล
ไม่ให้ดู
ดูเนี่ย ใช่เลย ใส่ของได้เยอะนะคะทุกคนเขินไงอย่าแซวเยอะไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เอ้ยแต่ใบนี้ แอบมีความชิค เป็นไง น่ารัก มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตดีกว่าก่อนที่เราจะจ่ายตังค์ว่าเราได้อะไรไปบ้าง
ไป
อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเป็น
เอาสมมติแล้วเอาตัวนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะ นี่เป็นเดรสสายเดี่ยวนะคะ ทุกคน100 บาทไปตัวหนึ่งแล้วก็มีเป็นอันนี้แขนยาวนะคะ ที่น้องฟิวกับแม่ชอบมากนะคะ ตัวนี้ก็200ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูน้องฟิวไม่อยากเอาออกมาเดี๋ยวมันตก นี่ อันนี้เป็นกางเกง อันนี้ก็200นะคะ สีฟ้า
สวย
ใช่ แล้วก็มีเป็นอันนี้ เป็น feel แบบว่า mini dress นะคะ ตัวนี้นะคะ100น้องฟิวก็เลยเอาไป คือรู้สึกว่ามันผ้าไม่ได้หนาขนาดนั้น แล้วก็มันน่ารักด้วยผูกโบได้
อืม
นะจ๊ะ แล้วก็มีเป็นนี่ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นข้าวเต่าสีดำนะคะ แล้วก็มีเป็น glitter นะคะ ทั้งหมดก็700นะคะ ทุกคนเรายังเหลืออีก300
เอาไปดูอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
ไม่ดูแล้วค่ะว่าน้องฟิวดูมาหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับงบ 1,000 ของเรานะคะก็ใช้ไปทั้งหมด
อือหือ
700 ยังเหลืออีก 300 นะคะ ทุกคนก็ถือว่าที่เนี่ยมันมีของหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
มีรองเท้าเสื้อผ้ากางเกงกระโปรงแล้วก็แบบว่าพวกเสื้อฮู้ดนะคะ ทุกคน
อืม
ที่มิกิ from Japan นะคะถ้าใครอยากมาก็มาได้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาซ้ำนะคะงั้นก็เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปจ่ายตังค์กันนะคะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยอยากให้เรานะคะ ไปทำคลิปงบที่ไหนเนี่ยก็เม้นไว้ได้เลย
อือหือ
งั้นสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย